บุญ รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะ แล้วมันมีลักษณะอย่างไร
เมื่อกล่าวถึงคำว่าบุญแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายคน ก็ยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องบุญนี้อยู่มาก เหมือนกับชายคนหนึ่งที่วันนี้จะได้ขอหยิบยก เอามาเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่ามีพระธุดงค์อยู่สองรูปเนี่ย ได้เดินทางไปปฏิบัติธรรม สมณธรรมในป่า หรือที่เราเรียกกันว่าพระธุดงค์นั่นแหละ หลังจากที่ท่านได้ปฏิบัติธรรมจนพอสมควรแล้ว ก็ได้เดินทางเพื่อที่จะกลับไปยังวัดที่ท่านจำพรรษาอยู่ ในระหว่างทางนั้นท่านก็ได้เดิน ทางผ่านมาเส้นทางหนึ่งแล้วก็มาเจอกับแม่น้ำ ซึ่งไม่มีสะพานข้าม ในระหว่างนั้นเองเนี่ยก็มีเรือลำหนึ่งเนี่ยได้แจวผ่านมา พระธุดงค์ทั้งสองรูปนั้น ก็เลยได้ขอโดยสารเรือข้ามฟากมายังอีกฝั่ง เมื่อถึงอีกฝั่งพระทั้งสองรูปเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะเดินทางต่อไป ในระหว่างที่กำลังจะเตรียมตัวเดินทางนั้นเนี่ย ชายแจวเรือ ก็ได้ทวงถามค่าโดยสาร พระธุดงค์ทั้งสองรูปเนี่ยก็ได้ตอบไปว่า เราเป็นพระมาปฏิบัติธรรม ไม่มีเงินทองหรอก การที่พายเรือมาส่งเนี่ยถือว่าเอาบุญก็แล้วกัน ชายแจวเรือก็เลยแบมือขอแล้วบอกว่าไหนละบุญเอาบุญมา พระธุดงค์อีกรูปหนึ่งก็เลยตอบไปว่าบุญน่ะมันไม่มีรูปร่างหรอก และในระหว่างนั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมา ซึ่งชายแจวเรือเนี่ยก็ไม่ยอมท่าเดียว ในช่วงนั้นเนี่ยก็อากาศก็ร้อนขึ้น พระธุดงค์รูปหนึ่งเนี่ยได้เอามือลูบไปที่หน้าเพื่อเช็ดเหงื่อในระหว่างที่ลูบไปที่หน้าเนี่ยก็มีขี้มูกแห้งๆติดมือมา ก็ได้คิดในใจว่าอยากได้บุญนักใช่ไหม ก็เอาขี้มูกแห้งๆเนี่ยปั้นเป็นก้อนๆแล้วส่งให้กับชายแจวเรือ แล้วก็พูดว่าเอ้าอยากได้บุญเอาไป ชายแจวเรือเมื่อได้ขี้มูกแห้งๆที่เป็นก้อนมาแล้วเนี่ยก็พิจารณาดูอ๋อบุญหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองดำๆเป็นก้อนกลมๆแล้วก็เอาใส่ปาก แล้วก็พูดในใจว่า บุญมันก็เค็มๆมันๆดีเนาะ พระธุดงค์ทั้งสองรูปนั้นได้แต่ยิ้ม แล้วก็เดินทางจาริกกลับวัดไป ทุกท่านครับ ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่า คนในสังคมเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดเรื่องบุญเนี่ยไม่แตกต่างจากชายแจวเรือคนนี้เลย ใครบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดคิดว่าเป็นบุญเป็นกุศล ในวันนี้เนี่ยจะได้ขออธิบาย เรื่องของลักษณะของบุญเนี่ย ให้ถูกต้องเพื่อจะได้ปฏิบัติได้ทำบุญได้ถูกทาง บุญเนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่3ประการคือเหตุแห่งบุญ ผลแห่งบุญและก็ตัวบุญเหตุแห่งบุญก็คือการทำความดี ย่อง่ายๆก็คือบุญกิริยาวัตถุ3คือการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา พูดง่ายๆก็คือทำดีละชั่วนั่นเอง ต่อมาก็คือ ผลบุญ ผลบุญก็คือความสุขกายสบายใจ นะใครที่มีความสุขนั้นแสดงว่า ได้รับผลของบุญจากการกระทำความดี อีกประการต่อมาก็คือตัวบุญ ตัวบุญก็คือจิตใจที่แจ่มใสปราศจากความทุกข์ ทุกท่านทั้งหลาย แต่นี้เราก็ได้เข้าใจในเรื่องของบุญได้อย่างถูกต้องแล้ว ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยสั่งสมบุญเอาไว้ให้มาก เพราะขึ้นชื่อว่าการสั่งสมบุญย่อมนำพามาซึ่งความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุข ขออำนวยอวยพร